สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ตอนแลงๆ นะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเมืองเกษตร เกษตรอินทรีย์นะพี่น้องเนาะ เกษตรอินทรีย์ปลอดสาร ตามทฤษฎีของในหลวงนะพี่น้องเนาะ มาเมืองเศรษฐกิจเกษตร สวยๆ งามๆ กัน นี่เป็นการหว่านข้าว ถึงฤดูทำนาพี่น้องเนาะ ถึงฤดูทำนา ข้างๆ พุ้นก็เป็นนาเนเปียนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นอ้อยนะพี่น้องเนาะ เป็นหญ้าเนเปียปลูกไว้ให้ควาย ให้ <coughs> ลูกงัวลูกควายกินนะพี่น้องเนาะ ให้เป็ดให้ไก่กินก็กินดีดีพี่น้องเนาะ นี่เป็นนาเนเปียสวยๆ งามๆ อันนี้เป็นการหว่านข้าว หว่านข้าวถึงฤดูการทำนาแล้วพี่น้องเนาะ ฝั่งพุ้นก็เป็นปลูกหญ้ากันพี่น้อง ปลูกหญ้าไว้ให้งัวให้ควายกิน ก็มีต้นเกษตรอินทรีย์ผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างนี่ก็ดีเป็นผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ผักบุ้งกินได้ครับพี่น้อง กินได้ บ่มีสารเคมีใดๆ ทั้งสิ้นครับ อยู่ที่นี่เป็นผักปลอดสารพิษ สารพิษทั้งหมดเลยพี่น้องเนาะ แม้กระทั่งข้าวก็ได้ใส่ขี้งัวขี้ควายเอาพี่น้องเนาะ นี่ครับ มีต้นสัก ต้นสักปลูกล้อมรอบด้วยต้นยางนา มีต้นฝรั่งเล็กน้อยพี่น้องเนาะ อยู่ข้างๆ มันก็ได้เป็นคลองไส้ไก่นะพี่น้องเนาะ คลองไส้ไก่สวยๆ งามๆ นี่เป็นสวนของพี่ชายนะพี่น้องเนาะ ที่เป็นทฤษฎีใหม่ของในหลวง ที่เพิ่นนำพาเข้ามาสู่บ้านทุ่งชันเฮา เศรษฐกิจแบบพอเพียงเนาะ กินแบบง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆ ครับ บ่มีหรูหราอย่างใดทั้งสิ้นครับเนาะ ไปเมืองหม่องอื่นต่อครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาย่างไปชมกันเลยพี่น้องเนาะ ไปครับ นี่ครับ ก็นี่มีต้นไผ่ ต้นไผ่เป็นบริเวณรอบๆ นี่ต้นสักครับ ต้นสัก นี่เป็นลูกชายหล่าพี่น้องเนาะ ลูกชายหล่าวิ่งตะแนวตะแนวมาแล้ว เอ้ย อยู่กับลูกชายมันมือพี่น้อง พอดีมาหาลูกชายพี่น้องเนาะ มีธุระต้องปะปังต้องกลับมาบ้านพี่น้องเนาะ ไปกันต่อเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นสระเลี้ยงปลา นี่เป็นต้นลำไยพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นต้นสัก ต้นสัก อันนี้ต้นลำไย ไผ่เลี้ยงก็มีพี่น้องเนาะ ไผ่เลี้ยงก็มี อันนี้เป็นหญ้า ปลูกหญ้าเพื่อไว้ให้งัวให้ควายกินเท่านั้นเนาะ ครับ ที่ปลูกนี่เป็นพืชหมุนเวียนนะพี่น้องเนาะ พืชหมุนเวียนบ่ได้ใส่สารเคมีใดทั้งสิ้นเลย ปลูกหญ้า ปลูกหยัง ปลูกผัก ปลูกถั่ว ปลูกแตงกินนะพี่น้องเนาะ ตามภาษาคนสวน ตามภาษาคนบ้านเฮา เศรษฐกิจพอเพียงแบบในหลวงเราที่เพิ่นเคยสอนมา ครับผมเนาะ สวัสดีตอนแลงสู่ชนครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็นะจ๊ะ ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สวัสดีสู่คู่สู่คนครับ นี่ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน จูนจูน บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับก่อน ครับ นี่ครับ เป็นลูกชายครับ สวัสดีครับ สู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับ